คำอธิษฐานจิตก่อนสวดมนต์ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการสวดมนต์ในวันนี้ ขอน้อมอาราธนากำลังบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆ พระองค์ รวมทั้งท่านผู้เป็นเจ้าของพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระคาถาทุกๆ พระองค์ ขอได้โปรดเมตตาเชื่อมบุญบารมีทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมเป็นกระแสเดียวกันกับทุกพระองค์ โปรดน้อมนำพลังบารมีนี้เข้าสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เพื่อนำกำลังนี้มาใช้เป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าและส่วนรวม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ และโปรดเมตตาประทานพร ให้การสวดมนต์ในวันนี้ของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญนี้ ให้กับวิญญาณเร่ร่อนที่มีทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ศัตรูทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า และเหล่าเทพพรหมเทวาทั้งหลาย ขออานุภาพบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาทั้งหมดนี้ จงมีผลขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่กำลังให้ผลวิบากกรรมทั้งหมดในภพชาตินี้ และในทุกภพทุกชาติ โปรดงดโทษ หยุดจองเวร ตัดอกุศลกรรมที่มีแก่กันให้สิ้นลงโดยฉับพลัน ข้าพเจ้าขออาราธนาฝากดวงของข้าพเจ้ากับทุกพระองค์ ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่กรรมดีตลอดไป ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเกิด ณ ที่แห่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้ ขอความขัดข้องความไม่มี อย่าได้เกิดกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสำเร็จและมีความคล่องตัวในทุกๆ เรื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆ ในชีวิต โรคร้ายภัยพิบัติมลายหายสูญไป ไม่มาขัดข้องขัดขวางความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมของข้าพเจ้า และได้โปรดเมตตา เปิดบุญบารมี เปิดโชคลาภวาสนา เปิดการเงินการงาน เปิดหนุนดวงชะตา ให้พบหนทางสว่างรุ่งเรือง เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่บริบูรณ์เพียบพร้อม ต่อการสะสมบารมีทุกๆ ด้าน เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ผู้คน สัตว์ วิญญาณทั้งหลาย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนี้ จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการ ขอทุกๆ พระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ เทพพรหมทุกชั้นฟ้าทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล รวมทั้งท่านเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ ขอโปรดจงมาอนุโมทนามหากุศลผลบุญนี้ และมาร่วมสวดมนต์ ณ กาลบัดนี้เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ